สวัสดีครับนักเรียน คุณครูทวีขานอยู่นะครับ รับผิดชอบกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะครับ รายวิชาก็คือวิชาทัศนศิลป์ วันนี้คุณครูก็จะมาสอน เรื่อง สวยงามด้วยความสมดุลนะครับ เป็น วิชาเป็นเรื่องที่ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ ความสมดุล นักเรียนก็รู้อยู่แล้วว่าความสมดุลของ ในงานทัศนศิลป์เนี่ย ความสมดุลมันมีสองแบบ นะครับ ซึ่งความสมดุลสองแบบนี้ก็คือ สมดุลแบบ ซ้ายขวาเหมือนกัน กับสมดุลแบบซ้ายขวาไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งมีตัวชี้วัดดังนี้นะครับเขาบอกว่าอธิบายหลักการจัดขนาดสัดส่วนความสมดุลในการสร้างงานทัศนศิลป์นะครับ สร้างงานทัศนศิลป์โดยใช้หลักของรูปและพื้นที่ว่าง นะครับ ความสมดุลที่ครูได้พูดไปใน ผ่านมาก็คือความสมดุลมีสองแบบอย่างที่ว่านะครับ สมดุลแบบซ้ายขวา เหมือนกัน ที่ครูพูดเมื่อสักครู่ก็คือ ให้นักเรียนสังเกตดูปีกผีเสื้อนะครับ เราก็จะเห็นลวดลายซ้ายขวาเหมือนกัน ด้านซ้ายออกไปยังไงด้านขวาก็ออกไปอย่างนั้น ซึ่งนักเรียนก็จะมีประสบการณ์จากเหมือน ที่นักเรียนพับสีนักเรียนเคยพับน่าจะเคยพับนะครับ ที่เราบีบสีไว้ข้างหนึ่งพอพับกระดาษมาพอคลี่กระดาษออกไปสองฝั่งก็จะเกิดความสมดุลที่เหมือนกันก็เหมือนปีกผีเสื้อที่นักเรียนกำลังมองเห็นอยู่นี่แหละครับอย่างนี้เรียกว่าความสมดุลแบบซ้ายขวาเหมือนกันเท่ากันเลยนะครับ ความสมดุล อย่างที่เอ่ยมาเมื่อสักครู่เขาบอกว่าความสมดุลคือความเท่ากันเสมอกันสิ่งต่างๆที่เราเห็นว่ามีความสวยงามนักเรียนก็จะสังเกตให้ดีก็จะพบว่ามีความสมดุลแฝงอยู่ในสิ่งนั้น นะครับ อย่างเช่น พระที่นั่งอนันตสมาคม แม้มีความแตกต่างทางด้านซ้ายและขวาแต่นักเรียนก็ จะยัง มี เห็นความสมดุลเห็นความสวยงามอยู่นะครับซึ่งความสมดุลที่จัดอยู่ในองค์ประกอบของงานทัศนศิลป์แม้แต่ในงาน สถาปัตยกรรมหรือสิ่งก่อสร้างหรือการออกแบบต่างๆเนี่ย เขาก็จะคำนึงถึงความสมดุลนะครับ มันถึงจะเกิดความเหมาะสมและสวยงามนะครับ อย่างเช่น ประตูวัดโพนักเรียนจะเห็นไหมครับซ้ายขวาเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็จะมี รูปปั้นประติมากรรมสองฝั่งอาจจะเกิดความดูแล้วเกิดความสมดุลเหมือนกันนะครับเท่ากันมีน้ำหนักเหมือนเหมือนกันนะครับ ความสมดุลของดอกบานชื่น บางทีดอกไม้ที่ครูพูดเมื่อสักครู่เนี่ยบางทีเวลาเรามองปุ๊บ บางดอกไม้ชนิดเนี่ยซ้ายขวาก็จะมีกลีบที่ออกไปเหมือนกันสมดุลกัน เท่าเทียมกันนะครับ แต่ดอกไม้บางชนิดก็อาจจะไม่ได้สมดุลขนาดนั้นแต่มองรวมๆแล้วธรรมชาติก็จะจัดสรรสร้างสรรค์อะไรมาที่ให้มันเกิดความสมดุลอยู่แล้วนะครับนักเรียน เรามาดูการวาดภาพ โดยคำนึงถึงความสมดุลนะครับนักเรียนสามารถแบ่งพื้นที่ได้นะครับเมื่อเราวาด ภาพเนี่ยเราก็จะแบ่งพื้นที่ออกเป็นสองฝั่งถ้าเกิดฝั่งหนึ่ง สังเกตดูนะครับมีโขดหินมีก้อนหินที่ใหญ่อีกฝั่งหนึ่งเป็นก้อนหินที่เล็กลงนะครับ พอก้อนหินที่เล็ก มันก็จะไม่เกิดความสมดุลไม่เกิดน้ำหนัก เท่ากับ ก้อนหินที่เป็นก้อนใหญ่ใช่ไหมครับที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ นักเรียนก็จะสามารถวาดอะไรลงไปก็ได้ในภาพเขาก็จะวาดรูปกบตัวหนึ่งลงไปเห็นไหมครับ ก้อนหินก้อนใหญ่กับก้อนหินก้อนเล็กที่มีกบ อยู่บนก้อนหินก้อนเล็กมันก็จะดูแล้วเกิด ความสมดุลน้ำหนักที่ใกล้เคียงกันอย่างนี้เรียกว่าการวาดภาพ ที่ให้มันเกิดความสมดุลนะครับซึ่งความสมดุลจริงๆแล้วมันก็สามารถ ให้สมดุลด้วยการลงสีก็ได้สีก็สามารถให้น้ำหนักให้เกิดความสมดุลได้เดี๋ยวนักเรียนก็คงจะได้เรียนในครั้งต่อๆไปนะครับ ซึ่ง คุณครูก็จะมี แบบฝึกหัด มีใบงานให้นักเรียนทำก็คือให้นักเรียนนำหลักการความสมดุลที่ครูพูดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับนำเสนอมาให้นักเรียนไปสร้างสรรค์เป็นงานทัศนศิลป์นะครับซึ่งครูบอกแล้วว่าความสมดุลเนี่ยมันมีสองแบบ นะครับจากแบบที่ซ้ายขวาเหมือนกันเท่ากันมีน้ำหนักซ้ายขวาเหมือนกันทุกอย่างกับสมดุลแบบซ้ายขวาที่ไม่เหมือนกันแต่ในทั้งนี้ทั้งนั้น เมื่อเราวาดเราก็ต้องวาดให้เกิดความสมดุลทั้งสองแบบนะครับแบบแรกที่บอกว่าซ้ายขวาเท่ากันเนี่ยก็จะง่ายหน่อยเหมือนกันทุกอย่าง แต่ถ้าแบบที่ซ้ายขวาไม่เหมือนกันเราก็จะสามารถนำมาสร้างสรรค์คล้ายๆกับที่ ตัวอย่างก้อนหินเมื่อสักครู่เห็นไหมครับถ้าก้อน หินก้อนใหญ่ แล้วก็มีก้อนเล็กอีกฝั่งหนึ่งในก้อนเล็กเราอยากให้เกิดความสมดุลเราก็สามารถวาดอะไรลงไปให้เกิดน้ำหนักที่ ใกล้เคียงกันได้นะครับฉะนั้นให้เรียนไปสร้างสรรค์มาตามจินตนาการได้เลยนะครับเป็นภาพอะไรก็ได้ที่นักเรียนสามารถวาดออกมาแล้วมันเกิดความสมดุลนะครับ ฉะนั้น คุณครู ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ